รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย สวัสดีค่ะ อยู่กับทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองอีกครั้งนะคะ วันนี้โอ้โหนี่เขียวๆเลยค่ะ เขียวไปยันเสื้อเลย เราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศเขียวๆ แล้วถ้าเงียบนะ เราจะได้ยินเสียงนก ที่นี่คือเดอะปาสเขาใหญ่ค่ะ คือ เราบังเอิญเราก็แบบเนาะอยู่กักตัวอยู่ในบ้านนานๆ ออกมาแบบเปลี่ยนบรรยากาศหาแบบ อากาศบริสุทธิ์บ้าง ใครอยากหาวิวที่ที่แบบว่าวิวสวยๆ สูงๆ แล้วมองเห็นภูเขาแบบเยอะๆ อะไรอย่างนี้ ก็แนะนำให้มากันที่ The Pass เขาใหญ่กันค่ะ ที่นี่เนี่ย เขียวอย่างที่เห็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ถ้าไปบนจุดที่เป็นห้องอาหารเนี่ยจะเห็นเลยว่า วิวเขา สวยงามจริงๆที่นี่เชียร์ให้มากันค่ะ แต่สำหรับ ใครที่ไม่เอาเขาใหญ่ฉันมาบ่อยแล้ว ฉันอยากไปต่างประเทศแล้วแต่ยังไปไม่ได้ ชวนไปทริปนี้กันก่อนค่ะ ไปดำน้ำกันที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ 26-29 พฤศจิกายนค่ะ ไปดำน้ำเป็น Fun and Free Diving ที่เกาะหลีเป๊ะกัน ก็คือเราไม่ได้แบบโอ้โหดำจริงจังจะต้องได้ cer อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ เราแบบ ไปเรียนดำน้ำสนุกๆกับW Free Diving เขาก็จะสอนเทคนิคเบื้องต้น การหายใจ การกลั้นหายใจ การ ดีดตัวลงไปทำยังไง เรามีอุปกรณ์ให้พร้อมทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย เตรียมชุดว่ายน้ำสวยๆไป เพราะว่าเวลาใส่ fin free dive เนี่ยมันจะสวยมากนะคะ มันจะ ทำให้แบบว่าสวยงามขึ้น อ้าว ก็ไปด้วยกันได้ค่ะ ไม่ได้แค่ไปเรียนFun and Free Diving อย่างเดียว ที่เกาะหลีเป๊ะนี่แบบ สวยมาก แล้วยิ่งเป็นพฤศจิกายนนี่พูดเลยว่าเป็นช่วงที่ดีของการไปสัมผัสโลกใต้ทะเลที่นั่นค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าไอ้ที่บอกปะการัง7สีสวยที่สุดอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะ ไปดูด้วยตาเปล่าด้วยกัน แล้วไปดูโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วย คิดดูเราดำลงไปโดยแบบ สบายๆเลยหนึ่งลมหายใจใต้ทะเล มีคุณค่ามาก ต้องไปด้วยกันค่ะ 26-29 พฤศจิกายนนี้ นี่สนใจติดต่อโทรไปเบอร์นี้เลยค่ะ Get Awaycation ค่ะ จะบอกรายละเอียดทุกอย่างราคา ห้องหับอะไรต่างๆ นานาพักที่ไหนกินข้าวอะไรยังไง เนาะก็งานนี้ไปด้วยกันค่ะ แต่ว่า เช่นเคยค่ะ มีข่าวสารเรื่องของการเดินทางมาฝากกัน เดี๋ยวต้องขออนุญาตเปิดโพยนิดนึง เพราะเรื่องนี้มัน ละเอียดนิดนึง เขาบอกว่า สำหรับใครที่ จะไปต่างประเทศในช่วงโควิด ระวังไว้ให้ดีเถอะ มันมีหลายอย่างที่คุณจะต้องเตรียมตัว อันนี้พูดถึงเอกสารอย่างเดียวเลยนะว่ามีอะไรบ้าง เอาเป็นว่าอย่างแรกเลย เขาบอกว่า ตรวจสอบข้อจำกัดของประเทศปลายทางที่คุณจะไป ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องวีซ่าอย่างเดียวละ มันเป็นเรื่องว่าสถานการณ์ระบาดที่ปลายทางเป็นยังไง คุณต้องรู้ก่อน อันนี้กฎข้อบังคับในขณะนั้น เช่น บางช่วงเนี่ย บางประเทศพีคมากเนี่ย เขาจะออกกฎพิเศษมา ถ้าคุณไปแล้วล็อก ไปเจอเขาล็อกดาวน์ คุณจะไปทำไม ถูกไหม เสียค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงช่วงนี้อะไรอย่างนี้ เอกสารที่จำเป็นต่อการเข้าประเทศ ยกตัวอย่าง คนมาไทย ต้องมี Fit to Fly ต้องมี COE ประเทศอื่นไม่มีนะ เนี่ย แต่ถ้าคุณสมมุติว่าจะไป อะไรดีอะสมมุติจะไปสเปน เช็คดูซิสเปนเขาต้องการอะไรมากกว่า เป็นเอกสารเป็นพิเศษไหมเหมือนของบ้านเรามี COE อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ต้องเช็คดู มาตรการกักตัวของประเทศปลายทาง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องรู้อย่างมากเลย เช่น อิตาลีอย่างเงี้ยเห็นสบายๆ ปรากฏว่าเข้าไปคุณต้องกักตัว 10 วัน อะไรอย่างเงี้ย อังกฤษกักกี่วัน อย่างบ้านเรากัก 14 วัน สิงคโปร์ 21 วัน อะไรแบบนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องรู้เอาไว้ก่อนนะคะ จะได้แบบ นะไปแล้วแบบเอ้าต้องบินกลับหรือต้องอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลาอ้าวยารักษาโรคส่วนตัวอันนี้คุณก็ต้องรู้ไปด้วย เพราะว่าตอนนี้เขาจะ concern กันคือกังวลกันเรื่องพวกนี้มากว่าถ้าไปแล้วจะต้อง ไปซื้อยาอะไรที่มันในเนี้ยคุณต้องมีใบสั่งแพทย์ไปจากเมืองไทย หรือเตรียมไป ในแบบพอดีด้วยนะ มีบางคนเตรียมไอ้อะไรนะ สมุนไพรไปเยอะเกินก็เข้าอเมริกาไม่ได้เห็นไหมอันเนี้ยเนี่ยก็ต้องตรวจสอบก่อนมันเป็นเรื่องที่แบบ อันเมื่อกี้หัวข้อของประเทศปลายทางใช่ป่ะคะถัดมาตรวจสอบสายการบินที่คุณจะบิน ว่าสายการบินที่คุณจะบินนั้นเขามีนโยบายอะไรบ้าง เช่นบางสายการบิน บอกเลยว่าคุณจะต้องตรวจ PCR test 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง อะไรแบบเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันบางสายการบินบอกไม่ต้องไม่เป็นไร ไม่ need อะไรแบบนี้นะคะ ก็ เรียกว่าโดยรวมๆว่ามาตรการป้องกันโควิดของสายการบินต่างๆ ที่พูดเลยว่าไม่เหมือนกัน ความเข้มงวดไม่เหมือนกัน เอกสารจำเป็นต่อการเดินทางช่วงโควิด อันนี้เป็นอะไรที่ อันนี้สำคัญที่สุด เช่น คนฉีดวัคซีนแล้วคุณก็ต้องเตรียมเอกสารอันนี้ไปให้พร้อม เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจะมาพูดถึงเรื่องวัคซีนพาสปอร์ตกันค่ะว่าขอยังไงอะไรยังไงต่อไปสแกนยังไง ทำให้โลกของการเดินทางสะดวกขึ้นยังไง แต่อันนี้คือต่อไปเวลาคุณเดินทางอ่ะรู้ไว้เลยว่าไม่ได้แค่พาสปอร์ตแล้วมันต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตควบคู่ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเอกสารจำเป็นเช่นกัน หรือบางคนเนี้ยต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะ บางประเทศก็จะเข้มข้นเป็นพิเศษ จริงๆไม่น่าจะมีใครเข้มมากกว่าไทยแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไทยนี่เข้มที่สุดแล้วสำหรับคนที่จะเข้ามา อย่างเงี้ยค่ะ ก็ภาพรวมเช็คประเทศปลายทางที่จะไป เช็คสายการบินที่เราจะบิน เตรียมเอกสารเหล่านี้ให้พร้อม แล้วก็ไปโลดเลยค่ะ อยากไปเที่ยวประเทศไหน ลุยเลยค่ะ แต่ขอก่อนอื่นเช็คก่อนไว้ที่เราจะไปน่ะ เสี่ยงอยู่หรือเปล่า ถ้าเสี่ยงก็ เอาไว้ก่อน อยู่บ้านก่อนอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกันค่ะ วันนี้เนี่ยที่เราจะไปเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งในยุโรปที่พูดเลยว่า คลาสสิกที่สุดเลยนะคะเรากำลังพูดถึง Budapest ฮังการีค่ะ ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย กลับมาพูดคุยกับทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองกันต่อค่ะ เราก็เป็นแบบนี้แหละ มีเรื่องอะไรเราก็เที่ยวมาทอล์กแล้วก็บอกทุกเรื่องเที่ยวนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรบอกมาได้ค่ะ แต่หลังจากนี้เนี่ย เราก็จะแบบลองดูไป ตามเมืองต่างๆ ประเทศต่างๆ ที่เราเคยไปมาแล้วหยิบมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบนึงอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้กันช่วงนี้เราก็ยังเดินทางไม่ได้เนาะเราก็ แต่เดี๋ยวใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วเดี๋ยวจะเดินทางแล้ว มาเรื่องของเราเล่าเรื่องปรากไปแล้วเนาะที่เช็คนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีอีกเมืองหนึ่งที่แบบว่าสุดยอดของความคลาสสิกอีกเหมือนกัน นั่นก็คือ Budapest แห่งฮังการีค่ะ Budapest เป็นเมืองหลวงของฮังการีที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงดีอะ เป็นเมืองที่เนื้อหอม ใครๆก็อยากไป ใครๆก็อยาก สัมผัสเมืองนี้ เพราะว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ เขาเรียกว่าไงดีอะ โรแมนติกก็ได้ จริงๆ คุณสมบัติคล้ายปรากมากเลยค่ะ สุนทรีก็สุนทรี คลาสสิกก็คลาสสิก โรแมนติกก็โรแมนติก อ่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวต้องลองไปงี้ แบ่งอย่างนี้ก่อนค่ะ Budapest เนี่ยมีฝั่งบูดากับฝั่งเปส โดยมีแม่น้ำดานูบกั้น แม่น้ำดานูบเนาะหลายคนก็จะรู้กันว่าเป็นแม่น้ำที่แบบว่า โอ้โห สาย สุนทรีของยุโรป ดานูบเนี่ยไหลผ่านประมาณ 10 ประเทศ ฮังการีเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ก็มีไหลผ่านอะไรบ้าง มีเยอรมันสโลวาเกีย แล้วอะไรอีกอะออสเตรีย อะไรแบบเนี้ย ฮังการีเป็นหนึ่งในนั้นที่แม่น้ำดานูบไหลผ่าน พอไหลผ่านปุ๊บแม่น้ำฝั่งเปสนะคะก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งบูดากับฝั่งเปสอยู่คนละฝั่ง เราเที่ยว ฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งบูดาก่อนดีกว่าฝั่งบูดานี่ก็จะเป็นฝั่งที่ มีพวก สิ่งปลูกสร้างนะหลายอย่างเลยที่นักท่องเที่ยวก็จะชื่นชอบกันจริงๆเขาก็เที่ยวสองฝั่งแหละเพราะว่า มันสวยทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งบูดาทั้งฝั่งเปสนะโดยมีตรงกลางเนี่ยไม่ได้มีแม่น้ำดานูบ พาดผ่านอย่างเดียวมีสะพานเชนค่ะ Chain Bridge ซึ่งแบบว่า โอ้โหมีสิงโตอยู่ตรงหัวสะพานแล้วสร้างแบบยาวมากเราจะเห็นหนุ่มสาวเดินเกี่ยวก้อยพลอดรักกันกระหนุ่งกระหนิงอะไรอย่างนี้บางคนก็จะแบบว่าวิ่งบนสะพานออกกำลังอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นทุกอิริยาบถอะค่ะเพราะว่ามันเป็นสะพานที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงอะมันพาดผ่านแม่น้ำแล้วคนมันต้องสัญจรไปมาเนาะคนฮังการีอะไรอย่างเงี้ย มาเที่ยวฝั่งบูดาฝั่งบูดามีอะไร มีเยอะแยะเลยค่ะฝั่งบูดาเนี่ยลักษณะนี้เลยเป็นเนินเขาแบบนี้เลยค่ะเหมือนเขาใหญ่อย่างนี้เลยเป็นเนินๆเพราะฉะนั้นเวลาคนไปเที่ยวเนี่ยบางทีมันต้องเดินขึ้นเขานิดๆสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดก็จะสร้างอยู่บนเนิน ไปกันที่ปราสาทบูดากันก่อนปราสาทบูดานี่ก็จะเป็นปราสาทที่เหมือนกับเก็บความ เผยให้เห็นดีกว่าความรุ่งโรจน์ในอดีต ของ Budapest อะไรเงี้ยนะคะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงคือลักษณะทุกวันนี้ก็จะเหมือนเป็นเหมือน museum เป็นอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าแต่ มันก็ยังพอให้เห็นว่าอ๋อในอดีตเนี้ยที่นี่รุ่งเรืองอะไรยังไงขนาดไหนดูได้จากที่นี่เลย นอกจากปราสาทบูดาค่ะมุมที่นักท่องเที่ยวจะไปออกันเยอะที่สุดเลยก็คือ วิหารแมทเทียสหรือว่าโบสถ์แมทเทียสก็ได้ค่ะตรงนี้เนี่ยเรามองจากไกลๆหรือมองจากฝั่งเปสเนี่ยเราก็จะขนาดมองข้ามฝั่งแม่น้ำไกลๆเราจะเห็นเลยว่าโบสถ์ที่มีหลังคาสลับสีอ่ะ อันนี้คือโบสถ์แมทเทียสเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญมากสำหรับชาวฮังการีเพราะว่า เวลามีงานเทศกาลงานสำคัญ ในราชวงศ์หรือกษัตริย์ต้องมีการ พิธีการสำคัญระดับนี้ต้องมาใช้ที่นี่ประกอบพิธีสำคัญแบบนี้เพราะว่าข้างในนี่โอ้โห ที่สุดเหมือนกันเข้มขลังสุดๆเหมือนกันเพราะว่าเป็นโบสถ์ที่สำคัญมากของเขาอะไรเงี้ยเนาะก็ อันเนี้ยทุกวันนี้ข้างในก็เป็นกึ่งๆเหมือน museum อีกเหมือนกันคือเขาก็มีการปรับเปลี่ยน ไปตามยุคสมัยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่น่าเชื่อช่วงที่พวกเติร์กเข้ามารุกรานใช้คำว่ามารุกรานอะไรอย่างนี้ก็เคยเปลี่ยนที่นี่จากโบสถ์ให้เป็นมัสยิดมาด้วย อันนี้ก็จะ ดังนั้นมันก็เลยแบบหลายคนก็บอกที่นี่มันเหมือนเป็นกลิ่นมีกลิ่นอายแบบ เป็นสุเหร่าเป็นอะไรอย่างนี้เหมือนกันก็ถูกค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็เคยมีช่วงหนึ่งก็เคยเป็นสุเหร่ามา แล้วพอ กลับมาเป็นโบสถ์อีกก็ ทุกวันนี้ก็ modify ให้มันมีความเป็นโบสถ์อย่างสมบูรณ์เลยนะคะอ่ะนอกจากโบสถ์แมทเทียสในฝั่งบูดาเนี่ยก็ยังมีอีกจุดหนึ่งเขาเรียกป้อมชาวประมง นะเป็นป้อมที่แบบสูงขึ้นมา แล้วก็เป็นเหมือนแบบเวลาเอาไว้ดูพวกข้าศึกอะไรต่างๆ นานาที่ ค่อยๆ ตามภาษาป้อมเลยค่ะ ไว้ดูพวกข้าศึกต่างๆ นานาที่เคลื่อนผ่านไปมา ดังนั้นป้อมนี้จึงสูง เรียกว่าใครมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมองไปฝั่งเปสนี่แบบว่าสบายๆเลย มองแน่นอนมองจากฝั่งนี้เราจะเห็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นไฮไลท์ของฮังการีไฮไลท์ของ Budapest นั่นก็คืออาคารรัฐสภาที่แบบ สวยงามมากหลายคนจะรู้ดีว่าที่นี่คืออาคารรัฐสภาที่สวยที่สุดเขาเคลมแบบนั้นเลย ทอดตัวอยู่ริมฝั่งแม่น้ำดานูบเดี๋ยวเราค่อยข้ามฝั่งไปเที่ยวกัน แต่อันนี้พูดถึงว่าเรายืนอยู่บนป้อมเนี้ยป้อม Fisherman เนี่ยแล้วมองลงไปเนี่ยเราจะเห็นเลย มันก็จะสวยงาม แล้วโดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่สวยมาก เดี๋ยวค่อยเล่าค่ะเอางี้อ่ะก็อันนี้เป็นฝั่งบูดา ซึ่ง ใช้เวลาครึ่งวันอยู่ที่นี่ได้เลยนะ ถ้าคนมีเวลาให้ Budapest 1วันสมมติ แต่จริงๆอ่ะถ้าค่อนวันมันก็จะอิ่มเอมอ้อยส้อยได้มากกว่านั้น เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มีพวก museum อะไรเงี้ยเยอะเลยเนาะเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆนานา อยู่ในฝั่งบูดาเยอะเลยค่ะ ก็ค่อยๆเลื้อยไล่ไปเพราะมันต้องใช้เวลาเดินบนเนินเขาไป แต่ว่าสวยแน่นอน มีช็อตเด็ดแนะนำทุกคนค่ะ ขอให้ยืนอยู่บนป้อมเนาะแล้วมันจะเป็นแบบหน้าต่างเป็นลูกกรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาถ่ายผ่านลูกกรงไปแล้วเห็นอาคารรัฐสภา สวยสวยมากเป็นช็อตที่แบบสวยงามจริง ๆ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปเที่ยวฝั่งเปสกันบ้าง จะมีอะไรช่วงหน้าติดตามค่ะ สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย อ่ะกลับมาทำความรู้จักกับ Budapest แห่งฮังการีกันต่อค่ะ เมืองนี้เจ้าเสน่ห์จริง ๆ ใครได้ลองไปเดินนะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะ จะรู้เลยว่า โอ้โห ที่สุดเมืองหนึ่งของยุโรปเหมือนกันที่นี่ อ่ะมาดูกันค่ะว่า ฝั่งเปสนะ เมื่อกี้เราพูดฝั่งบูดาไปแล้ว ฝั่งเปสนี่ก็แบบ เราเริ่มกันที่อาคารรัฐสภากันก่อน อย่างที่บอกไปเขาเคลมว่าที่นี่เนี่ยเป็นอาคารรัฐสภาที่สวยที่สุด งดงามที่สุด ข้างในเนี่ยมี 600 กว่าห้องนะ คือใหญ่มากๆ แล้วสร้างแบบออกแบบอยู่แบบริมแม่น้ำดานูบเลย จริงๆอ่ะดูกลางวันว่าสวยแล้ว แต่ครั้งล่าสุดที่เราไปเนี่ยโชคดีเหลือเกิน ก็คือได้มีโอกาสล่องแม่น้ำตอนกลางคืนล่องแม่น้ำดานูบอะ ล่องช้าๆ แล้วผ่านที่เล่นแบบ โอ้โห อันนี้ก็คือ ใครที่ไป Budapest แล้วแบบขอให้จัดสรรเวลาอากาศดีไม่ดียังไงไม่รู้รู้แต่พอตอนกลางคืนน่ะมันติดไฟแล้วมันคือแบบ ทรงพลังมากสวยงามมาก มุมที่ถ่ายแล้วสวยนอกจากในแม่น้ำถ่ายบนสะพาน Chain Bridge ก็สวยเหมือนกันหรือว่าถ่ายจากฝั่ง บูดาก็สวยแต่อาจจะไกลหน่อยดังนั้นเนี่ย ตรงร่องแม่น้ำน่ะคือแบบ perfect มากก็หาโอกาสนี้นะคะมันจะมีทัวร์ล่องแม่น้ำดานูบเพื่อดูอาคารรัฐสภาตอนกลางคืนก็ขอให้ไปกันค่ะเผื่อใครจะ มีโอกาสไปเที่ยว Budapest อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็น hotspot ของฝั่งเปสก็คือวิหารเซนต์สตีเฟน เป็นวิหารที่แบบ เขาสร้างเหมือนเป็นใช้คำว่าอะไรดีศูนย์รวมจิตใจของชาวเมือง Budapest ก็แล้วกันที่นี่เนี่ยเป็นเหมือน center รอบๆก็จะเป็นเหมือนจัตุรัสจัตุรัสหนึ่งเลยเวลามีงานเทศกาลหรือมีตลาดนัด อะไรที่เขาจะมา เปิดท้ายเขาไม่เปิดท้ายกันเลยนะ <laughs> เขาจะมี farmers market หรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจัดกันอะไรตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่สวยงามถ้ามีโอกาสเข้าไปข้างในค่ะข้างในนี่ก็ อาจจะแบบโอ้โหไม่อลังหรือไม่เข้มขลังเท่ากับฝั่งแมทเทียสนะแต่ว่า ก็สวยอยู่เหมือนกันตรงนี้สวยอยู่เหมือนกันก็ใครไปก็ขอให้ลองแวะเข้าไปดูพวกเรื่องงานกระจกสีอะไรอย่างเงี้ยฮังการีเนี่ยโบสถ์ฮังการีจะสวยมากโดยเฉพาะที่เซนต์สตีเฟนนี่ก็เหมือนกันค่ะฝั่งนี้เนี่ยถ้าคนจะช็อปขอให้เลือกช็อปฝั่งนี้เพราะว่าร้านรวงต่างๆเนี่ยจะอยู่บนถนนที่อยู่แบบ จากแม่น้ำ ตรงไปปุ๊บก็จะเป็นวิหารเซนต์สตีเฟนช็อปนี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะร้านรวงสองฟากฝั่งถนนนี่เลยใครจะเลาะไปถนน2ถนน3อะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยดังนั้นเอาจริงๆเป็นเมืองที่เที่ยวง่ายและเป็นเมืองที่สามารถใช้ เขาเรียกอะไรอะ เท้า เขาจะเรียก walkable เนาะเป็นเมืองที่ใช้การเดินเนี่ยเที่ยวสองฝั่งได้แบบสบายๆอยากเที่ยวเนิบๆใช้เวลา2วัน เที่ยวพอดีพอดีวันหนึ่งก็เอาอยู่ถ้าบางคนแบบไม่ได้อะไรมากแต่เดี๋ยวนี้เนาะสายโซเชียลเนี่ยเขาต้องมีโพสที่หนึ่ง100รูปอะไร <laughs> ถ่ายที่เดียว100รูปโพสรูปเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะแบบ2วันกำลังดีจะได้แบบว่ามีเวลาเก็บมีเวลาอะไรเพราะว่า Budapest เนี่ยพอมันเป็นบางช่วงนะที่เป็นอย่างรอบล่าสุดที่เราไปมันเป็นช่วงสปริงมันก็จะมีตลาดนัดสปริงที่มีทุกวันตั้งแต่เปิดตั้งแต่8โมงเช้ายันแบบ6โมงเย็นขายของงาน handmade แบบ น่ารักมากแต่ละช่วงมันก็จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนไป ในตามจัตุรัสอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไปแล้วแบบ ตรงกับช่วงพวกนี้แล้วมีเวลาละเลียดมีอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้การเดินทางสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่จริงเนี่ย Budapest ยังมีชื่อเรื่องน้ำแร่เขาจะมีจุดหนึ่ง เขาเรียกอะไรนะ สระน้ำเซเยนซี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนสระน้ำแร่สระน้ำแร่เซเยนซี่ซึ่งแบบชาวเมืองก็จะเข้าไป แช่น้ำอุ่นอะไรกันอย่างนี้กันเพื่อแบบสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่า เขาโด่งดังเรื่องนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Budapest ค่ะซึ่งเป็นฉบับที่แบบว่าเที่ยวกันง่ายๆเที่ยวกันง่ายๆเดินข้ามสองฝั่ง สบายๆเลยนะคะหรือตอนกลางคืนนี้ ถ้าใครมีเวลามากกว่านั้นเนี่ยแนะนำแบบตอนเย็นๆเนี่ยริมแม่น้ำดานูบนี่คือความบันเทิงเลย มันจะลื่นลมมากเราจะเห็นผู้คนออกมาปั่นจักรยานผู้คนออกมาจ็อกกิ้งจูงหมาออกมาเดินเล่นริมแม่น้ำดานูบบางจุดแถบใกล้กับอาคารรัฐสภามันก็จะเป็นแบบรองเท้าอ่ะ คนก็จะไปยืนถ่ายรูปกันเอ๊ะรองเท้านี้รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเหมือนเขาทำไว้เป็นสัญลักษณ์เนอะตอนที่พวกยิวอ่ะบังคับให้โดดน้ำอ่ะแต่รองเท้าเป็นสิ่งมีค่าในยุคนั้นไงก็ต้องถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้นะแกไปแต่ตัวแกอย่าเอารองเท้าไปรองเท้าก็จะเป็นเหมือนรูปปั้นรองเท้า อยู่ใกล้ๆกับอาคารรัฐสภาเลยค่ะเนี่ยมันมีอะไรเล็กๆน้อยๆ ให้เรียนรู้ให้ดูกันสำหรับ Budapest อะไรอย่างนี้ระวังนิดนึงค่ะสำหรับเรื่องการแลกเงินอันนี้เจ็บมาแล้วเลยอยากเตือน <laughs> เห็นไหมต้องเจ็บมาก่อนต้องเสียค่าเทอมมาก่อนอะไรอย่างนี้เรื่องแลกเงินค่ะ แลกเงินที่ประเทศในแถบยุโรปตะวันออกเนี่ย เช็ก ฮังการีประเทศพวกนี้เวลาแลกเงินเราต้องดูดีๆบัลแกเรียนี่ตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยชื่อที่อ้างที่พูดถึงเนี่ย เขาจะติด rate หน้าร้านไว้ rate หนึ่งดีพอเราเข้าไปแลกโดยที่ไม่ถามย้ำนั่นแหละอาจจะโดนก็คือเขาก็จะแลกสำหรับ rate วันนี้มาแต่พอเราแบบอ้าวทำไมได้เท่านี้ นี่ rate วันนี้คือเท่านี้ไอ้ที่ติดไว้เนี่ยเมื่อหลายวันก่อน ดื้อๆแบบนี้ก็มีนะคะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องระวังนิดนึง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Budapest สำหรับคนที่ฟังมาทั้งหมดแล้วแบบโอ๊ยฉันก็อยากไปเนาะฮังการีอะไรอย่างนี้ แบบนี้ค่ะจากไทยเนี่ยไม่มีบินตรงไปฮังการีวิธีที่สะดวกที่สุดคุณต้องบินไปตั้งหลักที่สถานไปที่ออสเตรียที่เวียนนาก่อนกรุงเทพเวียนนามีบินตรงก็มีนะของเราอะแล้วก็มีหลายสายการบินด้วยไปตั้งหลักที่เวียนนาก่อนอันดับแรกหลังจากนั้นนั่งรถไฟจากเวียนนาไป Budapest ก็วิธีนี้สะดวกที่สุดแล้วก็ตอนนี้ข่าวดีก็คือว่าออสเตรียเปิดให้ยื่นวีซ่าท่องเที่ยวแล้วค่ะเป็นไม่กี่สถานทูตในยุโรปที่เปิดวีซ่าให้ยื่นวีซ่าท่องเที่ยวได้ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณไม่ติดใจอะไรกับการเข้ามากักตัวจะกักที่ไหนก็แล้วแต่บินออกไปเที่ยวโลดเลยถ้าอยากจะไปตอนนี้คนไม่เยอะด้วยไงแล้วแบบอะไรกำลังแบบเพิ่งเริ่มฟื้นอะไรเงี้ยเนาะก็อย่างที่บอกค่ะบินไปขอวีซ่าที่สถานทูตออสเตรีย เที่ยวออสเตรียสักวันสองวันก่อนเวียนนาเสร็จปุ๊บนั่งรถไฟไป Budapest เลยสบายๆเลยค่ะไม่ไกลด้วยก็ อันนี้เป็น เรื่องราวของฮังการีเนาะเผื่อใครจะไปเที่ยวกัน ก็เริ่มจาก Budapest ก่อนจริงๆ ยังมีอีกเต็มเลยของฮังการี สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ทิพยประกันภัยค่ะ อยู่กับเราทุกทริปทุกเที่ยวเลยนะคะ รวมถึงดรโบพลัสค่ะ แคลเซียมพรีเมียมจากญี่ปุ่นจริง ๆ ไม่ได้มีแค่แคลเซียมนะ มีคอลลาเจนที่เป็นพรีเมียมมาก ๆ ค่ะ แค่ฉีกซองปุ๊บ แล้วกรอกเข้าปากได้เลย ไม่ต้องไปชงในน้ำไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเป็น Product ที่เป็นพรีเมียมหมดเลยของดรโบพลัสนะคะ รวมถึงนี่ค่ะ เสื้อสวย ๆ จาก Have a Nice Wear นะคะ เข้าไปดูกันได้ใน Instagram Have a Nice Wear ค่ะ มีให้เลือกอย่างเสื้อแบบนี้มีให้เลือกประมาณ 40 สี 40 ลายเนี่ย ปักแบบนี้นะคะ เลือกปักแดงแดงปักขาวขาวปักส้มอะไรเงี้ยมีเลือกหมดเลยอะ แล้วก็อันนี้ด้วยเป็นซีรีส์ coconut ค่ะ จากภูตะวันที่บอกเป็นซีรีส์เพราะว่าเขาจะมีทั้ง ครีมนวดผมแชมพู ครีมอาบน้ำสบู่สครับ อย่างตัวนี้เป็นสครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นซีรีส์ coconut ซึ่งเขาได้มะพร้าว ดีมะพร้าวออร์แกนิกจากอัมพวาเลย เป็นจุดที่มะพร้าวดีที่สุดของประเทศไทยเลยนะ ก็เข้าไปช็อปกันได้ค่ะที่ www.putawanshop.com ค่ะ ลด 5%ทันที ทันทีที่คุณใส่โค้ดว่า KanClub นะคะ KANCLUB ค่ะ KanClub แต่ถ้าใครอยากจะ ซื้อเยอะ ซื้อซีรีส์ไม่พอไปซื้อพวก argan oil หรือพวก Product Night Cream Day Cream ออร์แกนิกอะไรของเขาด้วยเนี่ย สมัครสมาชิกไปเลยดีกว่าค่ะ เพราะจะได้ลดเพิ่มอีก 5%สิริรวมแล้วเป็น 10%ค่ะสำหรับ putawanshop.com นะคะ เข้าไปดูสินค้าเขากันได้ค่ะ ก็ดีๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ ต้องไปแล้ว แต่ว่าครั้งหน้าจะมาเล่าเรื่องเมืองอะไรนี่ต้องติดตามทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง วันนี้สวัสดีค่ะ